ขึ้นเอง ไปคนเดียวเด้อ ไปด้วยผมมึงว้าวคอยลิ้นเด้อลูกเด้อ โอ้ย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 ดึงดึงดึง
มาไปเล่นแล้วมันมีเด็กน้อย
ว้ายลูกฉลาม ปลาฉลามลูก ว้ายเก่งแท้ ไปแล้วไปไป อีพ่อ อีพ่อขึ้นกับน้อง อีพ่อขึ้นกับพี่เปอร์ หนึ่งนำให้พ่อหนึ่ง สอง นำมาทิปป่วยพ่อสิลงมา เบิ่งอีพ่อเบิ่งอีพ่อ ไปเลยบอยพ่อไว้ เออ เป็นอะไร
ใจมันจะชู
เป็นอะไรลูก
โอ้ยบักเปิดกูเสือมันบักเปิด
มันขี่จะได้มันขี่จะได้เถื่อน ไอ้ไปใส่ลูก ดึงดึงจะไปใส่จะไปใส่ บ่ไปได้บ่ไปได้ โอ้ยดิมึงดู สบายดีทุกคนวันนี้พาลูกมาขี่สไลเดอร์อีกแล้วสไลเดอร์เข้มของ โน้ยเอาไว้ก่อนลูกลินสไลเดอร์ก่อน ลินสไลเดอร์ก่อน มาลินสไลเดอร์ เข้มของ เป็นอะไร เป็นอะไร หลุดไปหน่อยไปสลุด เอามาปุ้งมาลินอยู่ใน ทะลุแล้วบัดนี้ มันเหี่ยได้ลูก เต็มหมดเลย <laughs> อีละ อันนั้นกะลีนกปุ้ง ว่าได้ลินแล้วมักสลุดในลินเอามาลินมาปุ้งแทน ว้าว เอ้าคุบเลยอันนี้คุบเลย ว้าว คักบ่ลูก ฮะคักบอมาลินมักสไลเดอร์ ฮะม่วนบอมาลินสไลเดอร์มื้อนี้อากาศดีฝนบ่ตกปานใดก็เลยพา สามีมาลินสไลเดอร์ วิวมีหมากปุ้งอยู่ผู้เดียว รัง โอ้ยโอ้ย ว้าวหมากปุ้ง เบิ่งดูผู้อีพ่อกับอันน้องและนอน เอ้าเอ้า ไอเห็ดแบบเด้งดึง เอ้า อะเด้งดึงอีหลักอะเด้งดึง เอ้าอะเต้นเต้นเอ้าเอ้า เอ้าเอ้า เอ้าอีหลักเฮ็ดเอ้าเอ้า บ่ได้ยอม หน้านิ่งนะเนี่ย
ไปทุกคนใครจะแปลงร่าง
ได้เวลา
ฮีโร่
เอ็มมาพี่ พี่เอ็ม มาลูก มันนั่งทำหน้ามันหน่อย เอาจะ อีละ มาพี่เอาดิไม่เล่นทำไม อีละ ไม่เป็นอะไรมาดิ ขออนุญาต ไปแล้ว
สบายดีทุกคนดู
ไป
ดีดี
ไอเออ้าวไป ไป ไป มีพอเป่าบุ้งบุ้ง มีพอเป่าบุ้งไว้ไว้ อาโตยระวังแน่ลูก ไอ้ลาคอยเล่น อีเปอร์ ไอ้ป้าลูก ไอ้ใจให้เด้งดึง ว้าวอีลายับเข้า อีลายับไปเลย ดินมาพุ่งเดี๋ยวนี้ บีเอ็มเป็นไปน้ำป่าแล้วภูเขามาหลินน้ำแล้ว กระเป๋าเหี่ยแล้ว กำลังม่วนเลย เอา เฮ้ยช่างเหี่ยเหี่ยหมดเลย เหี่ยหมดเลยเหี่ยหมดเลย เอาตัว งามดีว้าว โป๊ะโป๊ะโป๊ะ ไม่ใส่ พวกเขามาคนกำลังลายแรงๆ ไอเอ็มแมนติดป่าแหงพวกเขามาเลย เอาตัวเอาตัวเอาตัว ปะ ไอเด้งดึงอีพอเฮ็ดแหงเด้อ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ็ดเองไหน เฮ้ยบัดหมู่บ่เฮ็ดเลยเฮ็ดเอง หมู่บ่เฮ็ดเลยเฮ็ดเอง เอาเต้นเลยเต้นเลย ไอ้ป้า ไอ้ เต้นแล้วลูกเอาไอปีเปอร์เอ้ยเอาโปโปโป เดี๋ยวจะบังลูกกัน มันจะให้เด้งดึงมันจะให้เด้งดึง โอ้โห เอาพุ่งนี่นะ อีลาเต้น ไปแล้วบัดเอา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  เก่งได้ได้นี่ไหน เอาเป่าอีกก็ดิเป่าอีกเป่าให้นอกนะ เป่าไอ้ปีเปอร์ไว้ลงไว้ ลงจากหมากตะลูดแล้วจะมาขี่ รถไฟบ๊อบ ขี่น้ำเอ็มมาได้อยู่ลูก บ๊ายบายเลย ว้าย เอ็ม ตาเอ พี่เปอร์ยืนได้เฮ้ยมาลูกจะหมักยืนได้ มาขี่รถซิ่ง ก่อนกลับ โอ้ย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 
ทีมงานสี่แยกหัวโขง
พ่อเป็นผู้คุม ย่านลูกตก ไอ้เบย ลูกก็เห็ดหน้ามันขนาดซาไหมน้อง
ทีมงานสี่แยก
ว้ายไอ้เบย อีล่า อีล่า ไอเบอร์ไอเอ็มมันนี่ไอเอ็มว้าไอเอ็มเป็นรถไฟบับ ความสุขของสามีได้ขี่รถอะไรอย่างก่อนนี่ รถไฟบ๊อบ ซิงซ่าบ่ เขาเอิ้นรถยังอันนี้ ว่าลูก สมาดนเถอะเด้ยังบ่ลงอยู่หมุนก็จะติ้วติ้วแบบนี้แหละ อีลา ว้า ไอปีเปอร์ คือหน้าบูดเถอะลูก สวนสนุกแคมของ เด็กน้อยโฮมอยู่พี่หมดเลย ลินแต่มักทะลุใหญ่ลงมา จังก็เด้งดึงแล้วก็มาขี่ รถอันไฟฟ้าเหาะ โอ้ยจืนแหงไอเอ็ม ยิงกันในการขับ อันนี้ก็แม่นซึ่งอยู่คู่หอบ อาเจยเมิดแล้วลูก เมิดหอบแล้ว ไอ้ลง ไปลงไป ลงเลย อาเจย ไปลง เมิดแล้ว ฮะก็ลงมาแต่หมักสไลเดอร์ไปเลย มา กลับวันนี้เยี่ยมกลับ เยี่ยมกลับแล้ว
กระโดดไปหาสื่อแนวเย็นกินเนาะ มึงจะเอาตัวไหน น้ำซาซ่านี่ครับนมคุณ
บ๊ายบายไป กลับก่อน
เอาไปเอาจองหนึ่ง
รอแข่งฟังแล้ว เปิ้ บ๊ายบายลูก
สบายดีทุกคนเสือคอกับเพื่อนนิดนึง
สบาย สบายแต่ ต้นคลิปจนจบคลิป
สบายดีทุกคน
ยังสบายดีอยู่ลูก
อย่าว่าได้ไปเลยเป็นเอกลักษณ์ที่พอแล้วได้สบายดีทุกคน
นี่ละบ๊ายบาย บ๊ายบายก่อนลูก บ๊ายบายก่อนมากันเด้อบ๊ายบาย
เอาแค่ไหนก็ดีนะทุกคนเลย
บ๊ายบาย
ไปเบิ่งดูก่อนเลย